เบื่อกับคราบกาวที่ทำความสะอาดยากไหม สติกเกอร์ที่ติดมานาน 3 ปี เมื่อแกะออกแล้วกลับทิ้งคราบกาวที่ทำความสะอาดยากเกินไปแล้ว คุณจะกำจัดคราบกาวเหล่านั้นได้อย่างไร วันนี้เราจะมาสอนเคล็ดลับง่ายๆ ในการกำจัดคราบกาวไม่ว่าจะเป็นกาวบนผนังสติกเกอร์บนกระจก หรือคราบฝังแน่นบนพื้นผิวต่างๆ ก็จัดการได้หมด นี่คือความมหัศจรรย์ของน้ำยาอบกาวตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นคราบเก่าหรือคราบกาวที่ติดมานานเพียงแค่ฉีดเบาๆ ก็สามารถทำลายโครงสร้างโมเลกุลของกาวได้อย่างรวดเร็วทำให้สติกเกอร์ และคราบกาวที่น่ารำคาญกลายเป็นคราบที่นุ่มและเช็ดออกได้ง่าย ไม่ต้องขูดออกให้เหนื่อย หรือรอนานคุณจะเห็นผลลัพธ์การทำความสะอาดในทันที ใช้ได้เกือบทุกอย่างที่คุณนึกถึงไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำมันบนเตาในครัว รอยสติกเกอร์เก่าบนกระจกรถยนต์ หรือแม้กระทั่งสติกเกอร์เหนียวบนของเล่นเด็ก เพียงสองขั้นตอนง่ายๆฉีดและเช็ดคราบเหนียวทั้งหมดจะหายไปทันที ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง
นี่คือน้ำยาที่สกัดจากพืชสีเขียวสูตรผสมผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดปลอดภัย ต่อร่างกาย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านหรือพนักงานออฟฟิศก็สามารถใช้ได้อย่างสบายใจปกป้องสุขภาพครอบครัวพร้อมกับทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย
ในที่สุดก็มาถึงแล้วทำไมถึงแนะนำขนาดนี้ วันนี้ราคาพิเศษซื้อ 1 แถม 2 จนกว่าของจะหมดขายตรงจากโรงงานไม่มีพ่อค้าคนกลางซื้อมากยิ่งประหยัดเงิน